หมุนมันจะหมุนหมุนหมุน ซุปเล้ง โอ้ ฉ่ำๆนิดนึง โอ้มาครับ โอ้ย อากาศมันคือมาฮ้อนแท้นะครับหน้าฝนหรือมันหน้าฮ้อนนี่ครับนี่คือหน้าฝนบ่มีฝนจักยศเลยนะครับ โอ้ย หน้าฮ้อนครับมือปีนี้ผมว่าบ่แม่นหน้าฝนดอกน่าจะเป็นหน้าฮ้อนมากกว่า กะช่วงนี้กับบ่ได้เลาะไปใส่คือเก่าครับโควิดหลายหลายครับอย่างจังหวัดสกลนครนี่มีเกือบทุกอำเภอเลยก็เลยตัดสินใจว่าโอเคอยู่นิ่งๆนะครับอยู่ในบ้านดีกว่ามื้อนี้ผมมีกระดูกหมูมานะครับก็มีโอกาสไปที่บึงกาฬนะครับเมื่อกี้นี้ผมก็ได้ซื้อกระดูกหมูมา 4.2 กิโลกรัมนะครับเป็นกระดูกหมูเขาเอิ้นว่าเป็นกระดูกสันหลังของหมูนะครับซึ่งมื้อนี้เมนูมื้อนี้นะครับเป็นเมนูของ ประเทศจีนนะครับมีชื่อว่า ซุปเล้งนะครับเล้งที่แปลว่ากระดูกสันหลังนะครับกระดูกสันหลังของหมูนะฮะซึ่งมันจะมีกระดูกปนกับเนื้อส่วนมากเขาจะเอามาเอ็ดน้ำซุปนะครับซึ่งเมนูนี้นะครับในตะกี้ตะก้อนนะครับนิยมกันมากเลยนะครับเอาเป็นสดแบบ สะใจสดแบบรสชาติแบบจี๊ดจ๊าดนะครับมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งเผ็ดนะครับแล้วก็ความโดดเด่นของกระดูกหมูนะครับซึ่งมันกัดเข้าไปแล้วเนื้อละลายในปากนะครับเนื้อมันจะละลายในปากแซ่บขนาดเลยนะครับถือได้ว่าเล้งแซ่บนะครับบางคนก็ว่าเล้งแซ่บนะครับก็จะมีพวกพริกนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็ ใส่ปรุงแต่งน้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวลงไปแล้วก็ราดไปที่ตัวของกระดูกนะครับรับรองเลยว่าถึกปากเฮ้าแน่นอนเลยนะครับซึ่งมื้อนี้ผมจะมาเอ็ดเมนูนั้นนะครับไปเบิ่งกันครับขั้นตอนและวิธีการเอ็ดนะฮะ
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo.
มาครับมาครับวันนี้นี่ครับกระดูกเล้งนะครับซึ่งมื้อนี้ผมเอามาประมาณ4กิโลเลยนะครับกระเล้งกับกระดูกสันหลังนะครับกระดูกสันหลังของหมูซึ่งมื้อนี้ใส่หมูนะครับกะจะต้มลงหม้อนะครับนี่หม้อเดือดแล้ว กะใช้เวลาต้มประมาณ 3-4 ชั่วโมงเอาจนกว่าเนื้อจะละลายนะครับหรือว่าจะเอาแบบกระดูกละลายเลยก็ได้นะครับอ่ะลืมเปิดรายการนะครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้ผม มาเอ็ดรายการมาเอ็ด <laughs> ครัวอยู่บริเวณดาดฟ้านะครับกักตัวในอย่างน้อยเดินทางไปใส่บ่ได้ครับนี่คือกระดูกเล้งนะครับ มาเบิ่งไกลๆครับเคยเห็นกระดูกเล้งปะครับมาเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆนี่ครับกระดูกเล้งนะฮะเป็นกระดูกสันหลังนะครับกระดูกสันหลังที่มีเนื้อติดนะครับเนื้อติดนี่ก็เนื้อหลายๆครับเวลาต้มไปแล้วมันจะละลายนะครับเอาแบบละลายเปื่อยเลยนะครับเวลาเอามือจับมาซื้อก็ละลายแล้วนะครับซึ่งมื้อนี้จะเอามาเอ็ดเล้งนะครับ แต่มันยังแข็งอยู่ น้ำเขาก็ละลายแล้วน้ำเขาก็เดือดแล้ว เอาลงไปมันน่าจะละลายนะ มา ฉีกครับฉีก <laughs> เป็นเมนูที่ กินยากเหมือนกันครับแต่กินแซ่บนะครับ เนี่ยเล้ง จะลงไปเลย โหเป็นกระดูก ลงไปเลยลูกลงไปเลย ต้มมัน4 กิโลเลยครับสะใจไปเลยครับ โอ้โหมันเป็นน้ำแข็งครับก็คือเอามาฟิตไว้นะ นี่ฮะ แล้วก็ลงนี้เลยครับลงนี่เลย เมื่อกี้น้ำมันเดือดอยู่นะ แต่การต้มก็ประมาณ 3-4 ชั่วโมง เป็นอย่างต่ำนะครับ 3-4 ชั่วโมง ลงไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันนี่สละลายครับนะครับที่จะเอ็ดน้ำซุปมื้อนี้นะครับนี่ ผมใช้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะครับ เทลงไป ลงให้หมดเลยครับ ลงให้หมดเลย ถึงจะแซ่บครับ นะ ปอกเปลือกก่อน น่าจะต้มนานอยู่ครับ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงพู้นแหละครับผมว่า4 ชั่วโมง ก็ยังให้กระดูกมันละลายครับกระดูกมันละลายเฮ้ยกับฮอดขั้นกระดูกละลายก็ได้ครับเอาเนื้อละลายกับพ่อแล้วนะครับ1 2 3โอ้เสียดาย โอ้ สุยมือ <laughs> นี่ครับ เอาลงไปเลยครับ ชุบโอ้โหสวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวมันจะเวลาฮ้อนๆนะครับมันจะ เปื่อยของมันเองครับมันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ครับ รออีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง เอาเป็น 3 ชั่วโมงกว่าๆ พุ้นละครับ ให้มันเปื่อยๆ อีกเด้อนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนที่มันสุกนะครับ กะเวลานี้แหละนะครับ เป็นเวลาที่อาจจะต้องรอคอยนะครับ เดี๋ยวเติมถ่านอีกจักหน่อยครับ พยายามเติมถ่านไปเรื่อยๆ ครับ ก็จะให้ไฟมันนวดไปเรื่อยๆ อึ๊บ เช็คเบิ่งครับ แวบๆ แวบๆ โอเค ต่อไปนี้นะครับ จะเป็นการปิดฝาแบบยาวๆ เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงท่าเบิ่งนะครับ ท่าเบิ่งนะครับ ท่าเบิ่งไปเรื่อยๆ อย่าให้ไฟดับนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้มไปแล้วมันมีฟอง ผมก็ต้องค่อยตักฟองออก ตักฟองออกเรื่อยๆ นะครับ ฟองนั้นมันเป็นคราบสกปรกนะครับ ที่ออกมาจากตัวของกระดูกนะฮะ ฮ้อนมากๆ เลยครับมื้อนี้ โอ้ย นะครับ เมนูมื้อนี้ในบริเวณบ้านผมนะครับ ก็อยู่ที่ดาดฟ้านั่นแหละนะฮะ นี่ครับ ผมก็ขนครัวขึ้นมาเลย แล้วก็ตรงนี้ก็มีปลูกผักปลูกหยังนำครับ ปลูกผักกะเพรา ผักคะน้านะครับ หัวหอม ต้นหอม ผักพืชสวนครัว แล้วก็มีต้นมะพริกนำครับ มะพริกก็มีคือกันนะครับ เป็นมะพริกครัวเรือนของเรานี่แหละนะครับ เป็นมะพริกเขียวธรรมดานะฮะ มาลองเปิดเบิ่งครับ ลองเปิดเบิ่ง นี่นะครับ ผมต้องช้อนพวกขี้ดำๆ นี้ออกครับนี่ อันนี้มันเป็นกระดูกครับ เป็นขี้ออกมาตามกระดูก ตักออก นี่ครับ ผมก็จะตักออกเรื่อยๆ ครับ จนกว่ากระดูกจะเปื่อยดีพุ้นแหละครับ ออกมาส่ำใดก็ตักออกส่ำนั้นนะครับ มันจะสกปรกนิดจักหน่อยฮะ ขยันตักออกหน่อย ก็ถือได้ว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างจะยุ่งยากมากๆ เลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงกว่าจะได้กินเมนูนี้นะครับ แต่เมื่อได้กินแล้วแซ่บแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่พริกลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่มะนาวนะครับ บีบลงไปเลยนะครับ รับรองเลยว่าแซ่บแน่นอน แต่ระหว่างนี้ผมพยายามที่จะเปิดแล้วก็ตักขี้มันออกเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็เติมฟืนให้ไฟมันระอุภายใน 2-3 ชั่วโมงนะครับ รอกันก่อนนะครับ น่าจะได้ทีแล้วนะครับไปเบิ่งกันก่อนครับ นี่ผมเตรียมไว้แล้วครับพริกครับแล้วก็มะนาวผักชีฝรั่งนะครับ ได้แล้วมั้ง โอ้เปื่อยได้ที่แล้วนะครับเปื่อยได้ที่แล้วนะครับแต่ทาอีกจักหน่อยหนึ่งเด้อนะครับเพราะว่าไฟมันยังแห้งอยู่ผมอยาก ใส่ไฟให้มันเบิดไประหว่างที่รอนะครับ ตำก่อนครับ เอามาตำพริก ทาครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับนี่คือส่วนผสมครับผมก็มีมะนาวครับมะนาวนี้จะเป็นหลักๆเลยของผมเลยนะครับแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วผมก็จะโขกพวกพริกลงไปครับพริกเขียวๆนี่ครับลงไปกับบุยักไส้ลายดอกครับแสบท้องนะฮะ ก็เอาตัวนี้ลงไปเลยครับ ผักชีฝรั่งลงไปนะครับแล้วก็ พริกครับ อู้ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาสีเฉย <laughs> เอาสีสันซื้อๆครับผม อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับมานี่ครับมานี่ มาครับ1 2 3วู้ ได้ที่แล้วครับโอ้ย ได้ที่แล้วครับต่อไปผมจะคีบกระดูกขึ้นมาครับผม แต่ไฟมันยังระอุอยู่ครับไม่เป็นไร เปื่อยบ่เปื่อยบ่ครับนี่เบิ้งเด้อนี่ เปื่อยเลยครับนี่ โอ้นี่ครับ เปื่อยๆเลยเดี๋ยวผมจะชิมเบิ้ง ร้อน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  ละลายในปากครับ <laughs> โอเคมา คีบขึ้นครับ โอ้โหขนาดกระดูกจะหลุดเลยเนี่ย กระดูกยังหลุดเลยครับยังร่อนเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมจะประกอบให้มันเป็นตึกครับผม ดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมา จะเรียงสูงขึ้นไว้ นี่แหละครับคือกระดูกเล้งครับผม กระดูกเล้ง กองกันไว้อย่างนี้ ถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อนะครับนี่ครับ ประกอบให้มันเป็นตึกครับ <laughs> โอ้โหมันอยากร่อนๆนะมันอยาก ร่อนๆลงเนี่ย ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง สุดยอดเลยครับนี่ เล้ง โอ้ตอนนี้ครับอยู่ในขั้นตอนของการเรียงให้เป็นภูเขานะครับเรียงให้เป็นภูเขา ประกอบครับประกอบตึกครับประกอบตึก <laughs> ใกล้หมดยัง ยังไม่หมดนะครับตึกเราต้องสร้างต่อไปนะครับอู้ยพอดีเลย หมดยังครับ โอเคครับกระดูกหมดแล้วครับ เหลือแต่น้ำต้มนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเฮ้ามา น้ำปรุงเรานะครับมาตามมา น้ำปรุงเรานะครับน่าจะตักน้ำซุปใส่ด้วยนะครับ นะ กลัวมันเผ็ดเฉยๆครับไม่มีอะไร ครับเชิญด้านนี้ ต่อไปครับเป็นมะนาวครับ บีบลงไปเลยอู้หูยมะนาวครับ เสร็จสักทีนะครับเรียบร้อยแล้วครับนี่คือกระดูกเล้งนะครับกระดูกเล้ง แล้วก็มีพวก น้ำซุปนะครับที่ผมเตรียมเอาไว้นะฮะ จะมีพริกนะครับมี ชีฝรั่งมะนาวนะครับแล้วก็น้ำซุป อ้าวต่อไปนะครับ ผมจะราดลงไปเลยนะฮะราดลงไปเลย เอาแล้วนะโอ้ยไปแล้วไปแล้ว นี่ครับ ราดลงไปเลยนะฮะ โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับ สุดยอดอู้ นี่นะครับคือซุปเปอร์เล้งนะครับ ซุปเปอร์เล้งกระดูกโคตรเปื่อยเลย มาบัดทีนี้ครับ โอ้ <laughs> ฟินมากเลยครับ มาต่อไปครับ ผมจะลองชิมเบิ้งนะครับ ดูนะดูนะจะหมุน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 จะหมุนหมุนหมุน ซุปเล้ง ตัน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 พระเอกของเรานะครับมื้อนี้เพื่อจะได้กินครับ3 ชั่วโมงกว่าครับ ฮะเรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ ชิมเบิ้งนะครับ เอาชั้นบนดีกว่านะชั้นบน คีบลงมา มาดูนี่มาดูนี่ครับต่อไปนี้ ราดลงไปหน่อยครับ มันจะเปื่อยป่ะครับเบิ่งเด้อ โอ้โหละลายเลยครับนี่ครับ นี่ฮะเนื้อละลายเลย นี่ครับเนื้อเปื่อยเลยครับ ยุ่ยเลยเนี่ย ผมจะชิมมันก่อนเด้อ มา ละลายในปากจริงๆครับ โอ้ ชิ้นเดินชิ้นบนเอาชิ้นนี้ดีกว่า มันจะถล่มไหมนี่ครับ มา ตัก น้ำซุปลงไปหน่อย น้ำซุปนี่ก็ออกเปรี้ยวๆครับออกเปรี้ยวๆอีหลีเลย มาครับเบิ่งนะผมจะฉีก เลยครับเนี่ย 1 2 3นี่ฮะ ละลายครับละลายเลยฮะ มันเลยครับ มันเลยฮะ มันเลยครับเนี่ย ถ้าให้สะใจครับต้อง กัดเข้าไปเลยดีกว่า <laughs> นะครับ เห็นไหม เพลิดเพลินเลยครับ น้ำซุปหน่อย ซุปราดลงไปครับน้ำซุปจะออกเปรี้ยวๆนำเลยครับเปรี้ยวนำเลย สุดยอดเลยครับ มากินน้ำกันเด้อครับมากินน้ำกันเด้อ มากินน้ำกันเด้อครับ สมแล้วครับที่รอคอยหลายชั่วโมงครับ นะ กระดูกนี้แบบ ฉีกได้เลยฮะ เหลี่ยมครับต่อไปชิ้นสามเหลี่ยมครับนี่ ดูใกล้ๆครับใกล้ๆ นี่ครับ ชิ้นเล้งจะเป็นอย่างนี้ครับชิ้นเล้งจะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ จุ่มจุ่มให้มันชุ่มฉ่ำนะครับฉ่ำๆฉ่ำๆนิดนึง อ๋อมาครับ โอ้ เบิ่งเด้อ ผมจะซีให้เบิ่งนะครับเด้อนี่เด้อ เบิ่งเด้อผมจะซีให้เบิ่งครับ นี่ฮะ ร้อนเลยครับนี่ นี่ครับเบิ่งเด้อ นี่นี่นี่ นี่ครับ ออกมาเห็นเลยครับ จุ่มจุ่มจุ่มนี่ เอาวะ คำใหญ่ๆจะคำหนึ่งนะครับเด้อขออนุญาตนะครับมื้อนี้ซูปเปอร์เล้งครับสุดยอดเลยครับมื้อนี้เปื่อยกระดูก กับเปื่อยเนื้อกับเปื่อยนะครับ ต้มเลยครับเนี่ย โอ้ล้ม ฐานมันลงแล้วครับฐานมันลงแล้วครับต้องเอาฐานมันออกก่อนครับผมว่าเอาหัวมันออกก่อน มา ครับ โอ้โห เปื่อยเลยครับเนี่ย อร่อยครับอร่อย มันเปื่อยๆฮะเหงื่อกระแตะนะครับมันหอนครับ อากาศร้อนฮะเบิ่งรถครับ <laughs> 1 2 3อร่อย แซ่บครับเขาเอิ้นว่าเล้งแซ่บ เล้งแซ่บ แซ่บอีหลีครับ กระดูกนี้เปื่อยๆเลยครับ มา น้ำซุปแบบเปรี้ยวๆเลยครับนี่ สะใจเลย เนื้อนี่รุดร้อนเลยฮะ เด้อ ต้องใช้มืออย่างเดียวเลย โอเคครับ ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมนะครับ เมนูของผมมื้อนี้นะครับเดินทางไปไสไกลบ่ได้ครับโควิดก็อันตรายมากๆเลยนะครับอยู่นิ่งๆอยู่แถวบ้านนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับมื้อนี้ผมขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente.
แค่นี้ก็
Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo.